สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันธัญชยาประทีปณถลาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนุรมา บ่อนา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปีวรรณคริศชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
โครงงานวิทยาศาสตร์ของพวกเรานะคะ มาจากโรงเรียนอมาตย์พานิชนุกูลจังหวัดกระบี่ค่ะ หัวข้อโครงงานก็คือ การสกัดแผ่นฟิล์มคลุมดินจากพลาสติกชีวภาพของเซลลูโลสจากจอกค่ะ
คุณครูที่ปรึกษาของกลุ่มเรา คือคุณครูกมลพันธ์ เอ่งล่องค่ะ
ที่มาและความสำคัญ สาเหตุที่สำคัญคือพลาสติกสามารถย่อยสลายได้ยาก เมื่อเผาไหม้จะก่อให้เกิดมลพิษ พลาสติกที่แตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆ ปนเปื้อนในดินเกิดไมโครพลาสติก ไบโอพลาสติกทำมาจากวัสดุธรรมชาติซึ่งเป็นโพลิเมอร์ชนิดหนึ่ง และเซลลูโลสเป็นโพลิเมอร์ชีวภาพ เป็นสารเพิ่มความยืดหยุ่น จอกเป็นพืชที่มีโพลิเมอร์ดังกล่าว ดังนั้นเราจึงตัดสินใจใช้ฟิล์มชีวภาพแทนฟิล์มสังเคราะห์ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาและสกัดเซลลูโลสจากจอก 2. เพื่อศึกษาการขึ้นรูปของแผ่นฟิล์มคลุมดินที่สกัดจากเซลลูโลสของจอก
ต่อมาประโยชน์ที่คาดว่าได้รับ 1. สามารถผลิตแผ่นฟิล์มคลุมดินที่ผลิตจากเซลลูโลสจากจอกอย่างมีประสิทธิภาพ 2. แผ่นฟิล์มคลุมดินที่ขึ้นรูปจากพลาสติกชีวภาพมีคุณสมบัติความยืดหยุ่นดีค่ะ
สมมติฐานและตัวแปร 1. เซลลูโลสสามารถสกัดจากจอกได้ ตัวแปรต้นคือโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในการแช่ ตัวแปรตามคือความสามารถในการสกัดเซลลูโลส ตัวแปรควบคุมคือปริมาณจอกที่ใช้ในแต่ละชุดการทดลอง และอุณหภูมิที่ใช้ในการสกัด 2. เซลลูโลสจากจอกและกลีเซอรอลสามารถขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์มได้ ตัวแปรต้นคืออัตราส่วนของเซลลูโลสและกลีเซอรอล ตัวแปรตามคือความสามารถในการขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์ม ตัวแปรควบคุมคืออุณหภูมิและเวลาในการสกัดเซลลูโลส
ขอบเขตการศึกษา 1. ศึกษาการสกัดเซลลูโลสจากจอกด้วยการนำจอกไปแช่ในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์และฟอกขาวด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 2. อัตราส่วนที่เหมาะสมในการขึ้นรูปพลาสติกชีวภาพคือ 1 ต่อ 1 สารละลายเซลลูโลส 10 มิลลิลิตรต่อกลีเซอรอล 10 มิลลิลิตร และปรับปริมาตรให้สารละลายเป็น 40 มิลลิลิตรด้วยน้ำกลั่น เอกสารที่เกี่ยวข้อง 1. เซลลูโลส เซลลูโลสคือสารประกอบอินทรีย์ประเภทพอลิแซคคาไรด์ซึ่งจากเซลลูโลสของจอกประกอบด้วยหน่วยย่อยของกลูโคสจำนวนมากเชื่อมต่อกันผ่านพันธะไกลโคซิติก ในโครงสร้างแบบสายยาวและไม่แตกแขนง เซลลูโลสเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติที่พบมากที่สุดในโลก และเป็นองค์ประกอบหลักของผนังเซลล์ในพืชและสาหร่ายบางชนิด คุณสมบัติทางโครงสร้าง 1. โครงสร้างโมเลกุล เซลลูโลสประกอบด้วยหน่วยย่อยโมเลกุลที่จัดเรียงลักษณะเบต้าทำให้สายโซ่มีความแข็งแรงและไม่สามารถจะสลายได้ง่ายค่ะ สายเซลลูโลสหลายสายจะจับตัวกันด้วยพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุล เกิดเป็นโครงสร้างผลึกที่มีความแข็งแรงสูง 2. สมบัติทางกายภาพ 1. ไม่ละลายน้ำ 2. มีความยืดหยุ่นในระดับต่ำ 3. ต้านทานต่อสารเคมีหลายชนิด 3. สมบัติทางชีวภาพ เซลลูโลสย่อยสลายได้โดยเอนไซม์เซลลูเลส ซึ่งพบในแบคทีเรีย เชื้อรา และจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารของสัตว์บางชนิด เช่นวัว 2. จอก เป็นพืชน้ำลอยตัวที่พบได้ในแหล่งน้ำจืดทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นบึง คลอง หรือแหล่งน้ำขังที่นิ่ง ลักษณะเด่นของจอกคือใบที่หนา รูปทรงไข่ และเรียงซ้อนกันเป็นวงคล้ายกุหลาบ ใบสีเขียวอ่อนปกคลุมด้วยขนอ่อน และมีรากห้อยลงใต้น้ำ ซึ่งมีลักษณะเส้นยาวที่ช่วยดูดซับสารอาหารในน้ำ จอกเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วในสภาพอากาศแวดล้อมที่เหมาะสม ด้วยคุณสมบัติพิเศษในการดูดซับไนโตรเจนและฟอสฟอรัสจากน้ำ จึงมักถูกนำมาใช้ในกระบวนการบำบัดน้ำเสีย นอกจากนี้จอกยังมีเซลลูโลสในปริมาณสูง จึงกลายเป็นวัตถุดิบสำคัญในงานวิจัยด้านชีวภาพ เช่น การผลิตพลาสติกชีวภาพ หรือวัสดุทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้แม้จอกจะมีประโยชน์มากมาย แต่การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของมันอาจสร้างปัญหาต่อระบบนิเวศ เช่น การปกคลุมแหล่งน้ำจนแสงไม่สามารถส่องถึงชั้นน้ำด้านล่าง และขัดขวางการไหลของน้ำ ดังนั้นการนำจอกมาใช้ควรมีการจัดการอย่างเหมาะสม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม จอกจึงเป็นพืชที่มีศักยภาพสูง ทั้งในการบำบัดน้ำและการนำไปพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ด้วยคุณสมบัติที่หลากหลาย ทำให้จอกกลายเป็นพืชที่มีบทบาทสำคัญในวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน 3. แผ่นฟิล์มคลุมดิน แผ่นคลุมดินเป็นวัสดุที่ใช้ในการเกษตรสำหรับคลุมผิวดินเพื่อคุมสภาพแวดล้อมของดินและพืช โดยมีคุณสมบัติและลักษณะที่ส่งผลดีต่อการปลูกพืชและการจัดการพื้นที่เกษตรกรรมตามหลักวิทยาศาสตร์ดังนี้ 1. คุณสมบัติของแผ่นฟิล์มคลุมดิน 1.1 กายภาพ โครงสร้างของแผ่นฟิล์มคลุมดิน มีลักษณะเป็นแผ่นบางที่ยืดหยุ่น โดยผลิตจากวัสดุต่างๆ เช่นพลาสติกชีวภาพหรือโพลิเมอร์สังเคราะห์ เช่นโพลีเอทิลีน สีของแผ่นฟิล์มคลุมดิน มักมีสีดำ สีขาว หรือสีเงิน ซึ่งมีผลต่อการควบคุมแสงและความร้อน ความหนาของแผ่นฟิล์มคลุมดิน มีความหนาตั้งแต่ 20-200 ไมครอน ขึ้นอยู่กับประเภทของการใช้งาน 4. รูพรุน บางประเภทมีรูพรุนเพื่อให้น้ำและอากาศซึมผ่านได้ 1.2 ทางแสง 1. สะท้อนแสงและความร้อน 2. สีน้ำเงินหรือสีขาวช่วยสะท้อนแสงแดด ลดความร้อนสะสมในดิน 3. สีดำช่วยดูดซับแสงและป้องกันการงอกของวัชพืช 2. ลักษณะของแผ่นฟิล์มคลุมดิน 2.1 ชนิดของวัสดุ พลาสติกสังเคราะห์มักจะผลิตจากโพลิเมอร์และใช้งานทนทานสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ พลาสติกชีวภาพผลิตจากวัสดุที่ย่อยสลายได้ เช่นเซลลูโลสหรือกรดโพลีแลคติก เหมาะสำหรับการใช้งานระยะสั้น 2.2 รูปแบบการใช้งาน ติดตั้งบนผิวดินรอบโคนต้นพืชหรือในแปลงปลูก อาจมีรูเจาะสำหรับปลูกพืชหรือเป็นแผ่นเรียบเพื่อคลุมทั่วแปลง 2.3 การออกแบบเฉพาะทาง บางรุ่นมีการเติมสารเคมี เช่น สารป้องกันแมลงหรือสารปรับปรุงดิน 4. กลีเซอรอล กลีเซอรอลเป็นสารประกอบอินทรีย์ในกลุ่มแอลกอฮอล์ มีโครงสร้างประกอบด้วยคาร์บอน3อะตอมที่เชื่อมต่อกันในลักษณะโซ่ตรง โดยทั้ง3อะตอมเชื่อมกลุ่มกับไฮดรอกซิล ทำให้มีสมบัติของโพลีออล มีสมบัติของโพลีออล คุณสมบัติของกลีเซอรอล 1. สมบัติทางกายภาพ มีลักษณะทางกายภาพเป็นของเหลวดูดซับความชื้น หนืด ไม่มีสี ไม่มีอันตรายทางกายภาพ ไม่มีอันตรายทางเคมี สารสลายตัวเมื่อถูกทำให้ร้อน จะเกิดไอควันที่มีฤทธิ์กัดกร่อนของอะโครลีน สารนี้จะมีปฏิกิริยากับสารออกซิแดนต์อย่างแรง สารนี้จะก่อให้เกิดอันตรายจากการระเบิดและเพลิงไหม้ 2. คุณสมบัติทางเคมี กลีเซอรอลเป็นโพลิเมอร์ชนิดน้ำตาลแอลกอฮอล์ที่มีอะตอมคาร์บอนเป็นแกนกลาง3อะตอม และโปรไครัลหรือสารที่โครงสร้างสามารถพัฒนาเป็นไครัลได้ การผลิตกลีเซอรอลมักได้จากไตรกลีเซอไรด์จากพืชและสัตว์ ทำปฏิกิริยาซาปอนิฟิเคชันกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้สบู่และกลีเซอรอล นอกจากนี้ยังสามารถสังเคราะห์ได้จากโพรพิลีนที่ทำปฏิกิริยาจนได้เอพิคลอไรไฮดรินและถูกไฮโดรไลซ์จนได้กลีเซอรอล วัสดุอุปกรณ์และสารเคมี วัสดุอุปกรณ์ 1. ตู้อบลมร้อนสุญญากาศ 2. โถดูดความชื้น 3. บีกเกอร์ 4. กรวยกรอง 5. แท่งแก้วคนสาร 6. Universal Indicator 7. กระดาษกรอง 8. เครื่องกรองสุญญากาศ 9 กระบอกตวง 10 เครื่องปั่นสาร 11 กรงบดสาร 12 ตะแกรงร่อน 13 เครื่องกวนแม่เหล็กไฟฟ้า 14 แม่พิมพ์อลูมิเนียมขนาด 19 x 19 เซนติเมตร สารเคมี 1. สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 2. น้ำกลั่น 3. สารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 4. กลีเซอรอล 5. ยูเรีย ขั้นดำเนินการทดลอง การเตรียมตัวอย่างจอก เก็บตัวอย่างจอกมาล้างด้วยน้ำสะอาด และอบไล่ความชื้นที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 48 ชั่วโมง นำไปปั่นให้ละเอียด และเก็บผงตัวอย่างในโถดูดความชื้น ก่อนนำไปใช้ในการสกัดเซลลูโลสต่อไปค่ะ 2. การสกัดเซลลูโลสจากจอก ชั่งผงจอกน้ำหนัก 11.78 กรัม ต้มด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 0.5 โมลาร์ในอัตราส่วนผงแป้งใบบัวหลวงต่อโซเดียมไฮดรอกไซด์ 1 กรัมต่อ 20 มิลลิลิตร ที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 3 ชั่วโมง จะได้สารแผ่นลอยสีดำ จากนั้นตั้งทิ้งไว้ให้เย็นที่อุณหภูมิห้อง แล้วนำมากรองแยกเยื่อออกด้วยเครื่องกรองสุญญากาศ ล้างด้วยน้ำกลั่นจนกระทั่งน้ำที่ล้างมีสภาวะเป็นกลาง ทดสอบความเป็นกลางของน้ำล้างด้วย pH meter นำเยื่อที่กรองแล้วไปอบที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมง ปั่นเส้นใยที่ได้ด้วยเครื่องปั่น ก่อนนำมาฟอกขาวด้วยสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ความเข้มข้นร้อยละ 10โดยมวลต่อปริมาตร อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 3 ชั่วโมง ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นที่อุณหภูมิห้อง จากนั้นกรองเยื่อที่ได้อีกครั้งด้วยเครื่องกรองสุญญากาศ ล้างด้วยน้ำกลั่น และทดสอบความเป็นกลางด้วย pH meter นำเส้นใยที่ได้มาอบที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 24 ชั่วโมง ปั่นเส้นใยที่ได้ด้วยกลุ่มสาร คัดแยกสารด้วยตะแกรงร่อนค่ะ 3. การเตรียมฟิล์มชีวภาพผสมระหว่างกรดพอลิแลคติกและเซลลูโลสจากจอก 3.1 การเตรียมสารละลายเซลลูโลสจากจอก ชั่งผงเซลลูโลสจากจอกน้ำหนัก 0.86 กรัม ละลายในสารละลายผสมโซเดียมไฮดรอกไซด์และยูเรีย ปริมาณ 100 มิลลิลิตร โดยชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์น้ำหนัก 6 กรัม ผสมกับยูเรีย 4 กรัม ละลายในน้ำกลั่นและปรับปริมาตรเป็น 100 มิลลิลิตร คนให้เข้ากันด้วยเครื่องกลแม่เหล็กไฟฟ้าที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 1 ชั่วโมง 3.2 การเตรียมฟิล์มชีวภาพผสมระหว่างกลีเซอรอลและเซลลูโลสจากจอก ผสมสารละลายเซลลูโลสจากจอกและกลีเซอรอลที่เตรียมไว้ในอัตราส่วนโดยน้ำหนักคือ 1 ต่อ 1 โดยสารละลายเซลลูโลส 10 มิลลิลิตรต่อกลีเซอรอล 10 มิลลิลิตร ปรับปริมาตรรวมสารละลายเป็น 40 มิลลิลิตรด้วยน้ำกลั่นเพื่อควบคุมความหนาของฟิล์ม คนสารละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 30 นาที แล้วเทลงในแม่พิมพ์ขนาด 19 คูณ 19 เซนติเมตร และนำไปอบที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสในตู้อบลมร้อนสุญญากาศเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ลอกเก็บฟิล์มที่ได้ในโถดูดความชื้นค่ะ
ต่อมานะคะ วิธีการทดลองขั้นตอนการสกัดเซลลูโลส 1. เก็บตัวอย่างจอกมาล้างด้วยน้ำสะอาด 2. อบไล่ความชื้นที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 48 ชั่วโมง 3. ปั่นให้ละเอียดและเก็บผงตัวอย่างในโถดูดความชื้น 4. นำเส้นใยที่ได้มาฟอกขาวด้วยสารละลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 5. กรองเยื่อที่ได้ด้วยเครื่องกรองสุญญากาศ 6. ล้างด้วยน้ำกลั่นและทดสอบความเป็นกลางด้วย pH meter ต่อมาเป็นวิธีการทดลองขั้นตอนการเตรียมฟิล์มชีวภาพ 1. ชั่งผงเซลลูโลสจากจอกและละลายในสารละลายผสมโซเดียมไฮดรอกไซด์ยูเรียและน้ำกลั่น 2. ผสมสารละลายเซลลูโลสและกลีเซอรอลคนสารละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันที่อุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 30 นาที 3. เทสารลงในแม่พิมพ์ขนาด 19 คูณ 19 เซนติเมตรนำไปอบที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสในตู้อบลมร้อนสุญญากาศ 24 ชั่วโมงค่ะ และนี่เป็นผลการดำเนินการสกัดเซลลูโลสนะคะ ในภาพแรกเป็นผลการสกัดเซลลูโลสสกัดได้ที่น้ำหนัก 0.86 กรัมค่ะ และในภาพที่ 2 เป็นผลการดำเนินการขึ้นรูปแผ่นฟิล์ม แผ่นฟิล์มในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 คือสารละลายเซลลูโลส 10 มิลลิลิตรต่อกลีเซอรอล 10 มิลลิลิตร ผสมด้วยน้ำกลั่นให้มีปริมาตร 40 มิลลิลิตรค่ะ ทางคณะผู้วิจัยจึงสามารถสรุปผลได้ว่า 1. ปริมาณเซลลูโลสที่สกัดได้จากจอกมีน้ำหนัก 0.86 กรัม 2. อัตราส่วนของฟิล์ม 1 ต่อ 1 สารละลายเซลลูโลส 10 มิลลิลิตร กลีเซอรอล 10 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำกลั่นให้มีปริมาตร 40 มิลลิลิตร พบว่าอัตราส่วนนี้สามารถขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์มได้ 3. แผ่นฟิล์มที่ได้มีสีใส มีลักษณะโปร่งแสงขนาด 19 คูณ 19 เซนติเมตรค่ะ
ทางคณะผู้จัดทำขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ